ยาวไหม ต้องต่อนะ
เอาเลยเอาเลย
มัดก็ได้นะ
อันนี้พยายามเขา
นี่ครับ
ต้องรถมัด เดี๋ยวต่อ กัด
วันนี้เรามา ดู การทำพิธีเข้าโรงครูหมอเหล็ก ครูหมอทองของบ้าน พี่โชคกันนะครับ
เอาตรงนี้อยู่ได้ใช่ไหม อยู่ได้ยาก
นี่ครับวันนี้ เด็กๆลาโรงเรียนกันนะครับ
มีไม้
เดี๋ยวลาเรียนเพื่อมา ชมการทำพิธีครับ
กำลังย่าง
ครับ จะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
ได้
แล้วก็ จัดทำพิธีกันนะครับ
ไม่ใช่มากับจักหนอมากับ
ตกลงว่า ไปได้ไม่ต้องเว้นนะ
ตัวเดียว
เขาบอกคือที่เขาเข้าภายในดินเนี่ย
ใช่
แป๊บสวัสดีครับ
ป้าไปเมียหน่อย
วันนี้ป้าเมียน้อยมากันไหม
ไปไหนมามายังพอไปทุกเมียหน่อยแล้ว
อ๋อ
ชาหยิบนั่นมา
ตัวเด้อยิ้มเตี้ยนนะ
นั่นแหละ
อาจารย์เตือนพวกกัน เตี้ยนเตี้ยนเตี้ยน
นี่ต้องเสียบหน่อยก่อนด้วย
หนึ่งท่านเราไม่ตั้งไอ้ตีตรงนั้นเลยนะ
มาบัดนี้มาบัดนี้ ป้า
เด็กแก้เด็กตายแต่ตั้งแต่เด็กได้
อ๋อมีอีกอันก่อน
เออ ไอ้นี่ใส่ได้มั้งปัดเจิมปัดช่วย
10 11 12
ไอ้นี่ใส่ได้มั้ง
ไม่เห็นกันจุดของเขาอยู่นี่จริงๆไอ้นี่12อยู่เลย นี่อันก่อน
อีกเลย
สีเมื่อกี้ บายสีเมื่อกี้อีกช่อหนึ่ง
ไม่รู้มีแค่นั้นน่ะ
ใครเป็นคนทำเหรอ
ฉันก็ไม่รู้
เอามาจากไหน
ตั้งไว้เลย
ยกขึ้นมาไหนนี่
ตั้งไว้ในตาก็ได้
ไม่รู้มันนี่ตามกาบ้านที่
นี่นะมกหาง ฮะ อยู่เรือน ไอ้นี่เอา ไปนั่นตุ๊บไปใจรับ
สองชุดคือ สอง
เอา
จานครับจานหนึ่ง
ไม่รู้จะก้าวไหมก็มา
โอ้ลุงโจ๊กดับผ่านเลย
พอเราเทียนอันใหญ่พอตรงจุดนี้มั้งอันนี้มีสีปักสูงเลยเทียนมันมีเที่ยวต้องอันนี้
จุดได้แล้ว
เนี่ยจะนี่ต้องวันนี้ต้องค่อย ทำไมเมื่อวานอันนู้นมั้ง
อันนี้
ครับ แต่ว่าโรงแรมมันยาวเกินไหม
นี่กลับมาเรียน
ได้นะ
แต่ยาวนั่นก็ได้แต่ตัดเดียว
กลับมาแล้ว อ๋อที่กำเก้าเลย มากันเต็มลูก
มาแล้ว
เร็วนี่ไม่ต้องทำไร
ไม่นี่
เอาเดี๋ยว
เอาเล็ก
แกะกล้องมาว่าตา ทีมผลนู้น
ได้มาบางแล้ว
มาเล็กตอนนี้ แกยาวๆไป
ได้เดี๋ยวไปเลย
ท่านสวยยังนะ
เดี๋ยวตอนทีมผลก็ไปตามตรงหัวตรงมาเลย
สุดยอด
ดีว่าปองอันนี้นะ
<laughs> ดีว่าดีเลย
ปอง ดีว่า
ดีว่าปองซี่นะปอง อ๋อ อันนี้ก็เป็นงานเขียนมือมัดนะถ้วยนะ
อะไรเล็กอยู่โน้นก็เอาทานเหรอ
หมายซี่สวยจัง มีถอดมันกันนะ
บ้านเราเลย
เผื่อใครเป็นจังทองรักคนนะ
สมาธิทำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยมันต้องมีสมาธิ
เอานี่เอาดอกไม้ใส่อะไรนี่ได้ยังไงอ่ะ
อ๋อลุงโจ๊กทำเรื่อยๆเนี่ยลูกมันเป็นงานฝีมือเห็นไหม นี่ประดับดอกดาวเรืองรุ่งเรืองลูก แสดงถึงความรุ่งเรือง
ลุงโจ๊กทำกี่วันอ่ะ
ฮะทำเมื่อวาน
เมื่อวานไม่ได้หยุดเลยเนี่ย ไม่เคยครับ
โรงเรียนมาแล้วว่ามัน
นี่นะ
นี่เหรอ
โอ้ย หานเตียงก็ย่างสวย
มาตรงนี้ดีก่อนไป
ฮะ
มาตรงนี้ดีก่อน
เอาสูงดีนะ
รับอันนี้ต่อไปมาตรงนี้ มาตรงนี้
อยู่ไว้ชับกันแล้วรถกับอีเขานั่น
เวียนต่างเนื้อตัวนี่เวียนต่างเวียนกว่าตัว ฮะ เวียนนี่ก่อนมาถึงนู่นมาบ้านเลยมาถึงก่อนนี่
เดี๋ยวตา
ทักษิณาวัดเวียนกว้าไป
เดี๋ยว เอาไปก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวนั่นให้เก็บถ่ายมาถ่ายเครื่องเดี๋ยวนี้โอเค
ขอเอาน้ำมันมาเยอะ
นี่ก่อนเซ็ตนี่ก่อน
เก็บเยี่ยมนี้
นี่ต่อมาถึงมา
นี่เป็นเครื่องช่างทองนะ
นี่ ต่อ นี่ ล้อมแล้วนะโอเค พอแล้วนะตอนนี้ตั้งตรงนั้นได้ไม่ต้องเล่นได้
ไว้ไหมหนังไว้ไหมลูกเจ้าอ่ะ ตกปลาไปแล้ว
เอาลงเลยเอาเลย เดี๋ยวผมหายใจร้อนหวาน
ไปนี่ก่อนนี่ก่อน
ตา
อะไรมาม้วนเนี่ยมาตรงนี้หมดกับได้ หมดกับได้
อันนี้วางแล้วมันดอกไม้ผ่าน
ไม่คนเลยอย่าง
ก่อน ที่บ่ะ
ทุกคนมันลูกกันอย่างมาเดี๋ยวบอก
นะ
ตั้ง
มันส้มยิ้มกัน มันส้มยิ้มกันมาเกี่ยวนะเกี่ยวเดี๋ยวได้หรอ
คนไว้เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งอยู่ห้อง
ไม่กลัว ติดเตาแล้ว
ไปลง
ครับถ้าเก็บไปครับ
มีดีนั่นไหมวะ สีปิ้งอ่ะ สีย่างนั้น ย่างคือ
นี่ก็มาเลย
เดี๋ยวคน
คู่แล้ว
จะกูมาดิ
นี่เขาใส่นี่ นี่ถาด
มาจะกูไม่มีเหรอ
ไม่ได้
ครับ คนต่างมาลูกเขา
มากดูอันนี้นะ
จะหวังนี้กันนี้ ได้จับแต่นี่มากคุณอยู่นี้ ไก่ใส่ในนู้นเลยไก่ใส่รวมกันเลย
ต้องจ้ามอย่างนี้อย่างที่คุณ เดี๋ยวตั้งวันนั้นวันนี้ ตั้งงานนอน ใจรู้มากี่เดี๋ยวผม ใจรู้ผมใจตั้งใจตั้งใจ ตั้งกัน มา ถูกกันหมด กินเลยก็เลย ตรงนี้ลบ ที่กลับบ้าน เรือไป
ฮะ
ตั้งไหน
ไปเลย เรียกนะ แต่มีนั้นเลยนะ
เดี๋ยวตั้งหนึ่งตากันเลย ไอ้เนี่ย นั่นก็ตั้ง นั่นก็ได้ตั้งบนนั้น
ตัวเราเลย
ตัวนั้นก็ได้พวกว่า
เออ
หม้อในหนังนะ
นี่เลย รวมกัน
ซึ่งกา เดี๋ยวเอา นุ่มวางตรงนี้
ตัว
เราลืมแล้ว
อันนี้ตัวต้องถูกคนเล่าคนแล้วมั้ง ฮะ ยับเล่า